เตรียมตั้งรับปรากฏการณ์หลอนระทึก ที่จะทำให้คุณลุ้นจนแทบลืมหายใจ กับภาพยนตร์สยองขวัญ ที่ผู้ชมต่างยกให้ว่าดีที่สุดในรอบทศวรรษ
I know you're not afraid of a little bit of dark.
สร้างปรากฏการณ์เปิดตัวแรงที่อเมริกา ยี่สิบสองจุดหก ล้านเหรียญ หรือกว่า แปดร้อย ล้านบาทในอาทิตย์แรก ขึ้นแท่นเป็นภาพยนตร์ที่เปิดตัวแรงที่สุดของค่ายนีออน
A letter was left with the bodies. Signed, one word.
LONGLEGS ถอดรหัสคลั่งอำมหิต หลังจากหนังสยองท้าทายศรัทธา Immaculate บริสุทธิ์ผุดปีศาจ ค่ายหนังน้ำดีดีกรีออสการ์อย่างนีออน ก็พร้อมจะมอบประสบการณ์ฝันร้าย ติดตรึงเข้าไปในจิตใต้สำนึกอีกครั้ง โดยฝีไม้ลายมือของออสกูดเพอร์กินส์ผู้กำกับและมือเขียนบทภาพยนตร์ ผู้ช่ำชองเรื่องสยองขวัญปรำปรา จาก The Black Coat's Daughter ผสมรสชาติหนังสืบสวนสอบสวน เข้ากับหนังสยองขวัญหลอนไม่เลิก พาผู้ชมไขคดีฆาตกรรมโหดไปพร้อมกับ เอฟ บี ไอ สาว ลีฮาเกอร์ รับบทโดยไมก้ามอนโร นักแสดงเจ้าแม่วงการหนังสยองขวัญจาก It Follows ผู้ต้องถอดรหัสสยองของฆาตกรขายาว LONGLEGS รับบทโดยซูเปอร์สตาร์ขวัญใจมหาชน นิโคลัส เคจ ที่ยอมสลัดคราบพระเอก พลิกบทเป็นฆาตกรโรคจิตสุดอำมหิตเป็นครั้งแรก เมื่อได้เห็นหน้าเขาแล้ว คุณจะไม่มีวันลืมลง ทุกเคสโหดที่ LONGLEGS เข้าไปเกี่ยวข้อง ล้วนแล้วแต่เป็นคดีฆ่ายกครัวโดยฝีมือของสามี หลังจากลงมือฆ่าลูกเมียด้วยวิธีการสุดหฤโหด ผู้ก่อเหตุก็จะปลิดชีพตนเอง และในทุกที่เกิดเหตุ ก็จะพบรหัสลับใส่ไว้ในซองจดหมาย ลงนามว่า LONGLEGS
He'll kill and kill again.
ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นใคร มาจากที่ไหน และต้องการอะไร เพื่อสร้างบรรยากาศเขย่าวขวัญสุดเย็นเยือกทีมผู้สร้างยอดฝีมือต้องสรรสร้างฉากหลังของเรื่อง ให้ดูเป็นหมู่บ้านแถบชานเมืองธรรมดาธรรมดา ทว่าแฝงด้วยความสะพรึงไม่น่าไว้วางใจ ทั้งการใช้ภาพกว้าง เพื่อให้เข้าถึงความอ้างว้างกดดัน การันตีโดยเสียงตอบรับจากผู้ชม ที่ต่างยกย่องระดับความหลอนเข้าเส้น ไม่แพ้หนังสืบสวนสยองระดับตำนาน อย่าง The Silence of the Lambs เลยทีเดียว
Is it scary being a lady F B I agent?
Yeah.
หลักฐานความหลอนชิ้นสำคัญ คือนิโคลัส เคจ ลงทุนพลิกโฉมให้ดูสยดสยอง แม้แต่ไมก้ามอนโร ผู้โดนทีมงานปิดโฉมหน้าของเคจตลอดการถ่ายทำ กระทั่งได้เข้าฉากกับเขาเป็นครั้งแรก ก็ต้องกลัวเข้าขั้นเก็บอาการไว้ไม่อยู่ เท่านั้นยังไม่พอ LONGLEGS ยังเป็นตัวละครที่ เอาเป็นว่า ขอเก็บเป็นความลับสุดยอด เตรียมตัวไปไขคดีหลอนแห่งปีบนจอยักษ์ ที่เราต้องขอเตือนไว้ว่า ไม่กล้าจริง อย่าดู
I'll be waiting.
LONGLEGS ถอดรหัสคลั่งอำมหิต หนึ่ง สิงหาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์ รีบดูก่อนโดนสปอยล์